ฝ่ายจัดการแข่งขันกีฬาวังน้ำเย็นเกมหรือว่ากีฬาอปทองค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นนะคะก็ตอนนี้มีการผุดโครงการอิ่มละ ยี่สิบห้า บาทขึ้นมาเพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของผู้เข้าร่วมการแข่งขันในกีฬาอปทด้วย เป็นการแข่งขันในรอบคัดเลือกโซนภาคตะวันออกนะคะที่จัดขึ้นที่จังหวัดสระแก้วติดตามรายงานจากคุณไพฑูรย์ รติวิริยพงศ์ค่ะ
ในกีฬาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครั้งที่ สามสิบสาม รอบคัดเลือกระดับภาคตะวันออก หรือกีฬาวังน้ำเย็นเกมส์ ถือเป็นการทำหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาครั้งแรกของเทศบาลเมืองวังน้ำเย็น ซึ่งการรับมือกับทั้งนักกีฬาและเจ้าหน้าที่กว่า ห้าพัน คน ที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ ถือเป็นงานที่ยากลำบากไม่น้อย
ที่สามสิบสาม โดยใช้ชื่อวังน้ำเย็นเกมเกี่ยวกับทางด้านการซักซ้อมเพื่อจัดการแข่งขันกีฬานักเรียน
แต่จากการเตรียมความพร้อม ที่วางแผนมาอย่างต่อเนื่อง ทำให้เจ้าหน้าที่และนักกีฬาได้รับการดูแลเรื่องความเป็นอยู่และความปลอดภัยเป็นอย่างดี ซึ่งทางฝ่ายจัดการแข่งขันได้มีการประสานงานกับโรงเรียนอื่นๆในอำเภอวังน้ำเย็นและบริเวณใกล้เคียง ขอความร่วมมือจัดสนามแข่งขันกีฬาชนิดต่างๆ และขอใช้อาคารเรียนเป็นที่พักอาศัยของนักกีฬา สามสิบสอง อปท จาก เก้า จังหวัดที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ โดยมีโรงเรียนมิตรสัมพันธ์วิทยาเป็นสถานที่หลักสำหรับจัดแสดงพิธีเปิดและปิด และทำการแข่งขันกีฬาชนิดต่างๆ เนื่องจากเป็นโรงเรียนที่มีพื้นที่กว้างขวางกว่า สามสิบสอง ไร่ และมีสนามใช้รับรองการแข่งขันชนิดต่างๆ รวมถึงมีอาคารเรียนอีกหลายหลัง ที่พร้อมจะปรับเป็นห้องพักรับรองนักกีฬาและเจ้าหน้าที่กว่า หนึ่งพันสองร้อย คน นอกจากนี้ทางฝ่ายจัดการแข่งขันยังริเริ่มโครงการอิ่มละ ยี่สิบห้า บาท เพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายด้านอาหารให้กับประชาชนทั่วไป นักกีฬา เจ้าหน้าที่ และกองเชียร์ที่เข้ามามีส่วนร่วมกับการแข่งขันในครั้งนี้อีกด้วย
ปกติที่เราไปแข่งขันที่อื่นนะคะเราก็จะประสบปัญหาที่ว่าเราต้องนำครัวไปเองหรือไม่ก็นักเรียนนักกีฬาเนี่ยต้องออกไปหาอาหารทานเองทีนี้ทางท่านนายกเทศมนตรีนะคะท่านก็ เห็น เห็นใจนะคะคิดอยากจะช่วยเหลือทางอปทต่างๆนักกีฬาของอปทต่างๆนะคะก็เลยจัด อาหารอิ่มละค่ะอิ่มละยี่สิบห้าบาทเติมได้ตลอดเวลาค่ะเพียงแต่ซื้อคูปองเข้าไปครั้งเดียวแล้วนักกีฬาหรือโค้ชสามารถที่จะเข้าไปทานได้
ทางเทศบาลนะคะก็ให้เป็นเบี้ยเลี้ยงมาเป็นคนละพันห้าค่ะแล้วก็ทางเทศบาลนะคะก็ช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัยแล้วก็ให้เป็นเงินค่าข้าวค่า ข้าวเช้ากลางวันเย็นค่ะทางเทศบาลช่วยในทางนี้ค่ะเป็นพื้นที่ที่แบบ สะดวกสบายค่ะเพราะว่ากีฬาสนามกีฬาก็อยู่ใกล้อะค่ะก็ไม่ได้ ไปไกลค่ะเดินลงมาก็สามารถไปฝึกซ้อมได้เลยค่ะ
สำหรับโครงการอิ่มละ ยี่สิบห้า บาท เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาจนถึง ยี่สิบนาฬิกา ที่โรงเรียนมิตรสัมพันธ์พิทยา ตลอดช่วงการแข่งขันวังน้ำเย็นเกมส์ ที่จะปิดฉากในวันที่ สามสิบ ตุลาคมนี้ ไพฑูรย์ รติวิริยพงศ์ ThaiPBS รายงาน